อ้าว ปาล์มเลือกซื้อนมอยู่เหรอ
ใช่จ้า เรากำลังเลือกอยู่ว่าจะเอากล่องไหนดี
เราว่านะ ไม่ต้องเลือกหรอก ยังไงมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ
ไม่ได้หรอกฟางข้าว เราดูข่าวมา อย.เขาบอกมาว่าถ้าจะเลือกซื้อนมต้องอ่านฉลาก ต้องมีเลขสารระบบอาหาร ข้อมูลบนฉลากต้องครบถ้วน ดูวันเดือนปีที่ผลิต วันเดือนปีที่หมดอายุ และภาชนะบรรจุต้องไม่รั่ว ไม่ซึม ไม่บวม ไม่ฉีกขาด และต้องสะอาดด้วยจ้า ที่สำคัญนะ เลือกนมที่มีเครื่องหมายอย.เท่านั้น
โอ้โห มันต้องดูเยอะขนาดนั้นเลยเหรอปาล์ม
แน่นอนจ้า แล้วก่อนดื่มนมนะ ให้สังเกตก่อนว่านมต้องไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีรสเปรี้ยว คือนมต้องอยู่ในสภาพที่ปกติน่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วเจ้าแม่ อย.ตัวจริงเสียงจริงมาเองขนาดเนี้ย จะไม่ให้เราเชื่อได้ยังไงล่ะ
<laughs> อะไรกัน ไม่ใช่เจ้ามงเจ้าแม่อะไรสักหน่อย ฟางข้าวก็พูดไปเรื่อย
อันนี้ไหม